แต่ประเด็นคือตอนนี้ปลื้มโดนโกงค่ะ แล้วก็ไม่สามารถเข้าคอนเสิร์ตเทเลอร์ได้ คือพอเราอะสแกนไปปุ๊บ
เข้าไป
มันไม่ได้ ก็คือมีคนใช้ไปแล้ว ซึ่งคนที่สแกนเข้าไปแล้วคืออยู่ตรงนี้ แล้วพอคนอะพยายามที่จะสแกนเข้าไปเยอะๆอะใน seat ที่นั้นอะเขาก็เลยเชิญออก
หลาย
หมดเลย ดังนั้นคือตอนเนี้ยมันไม่ใช่แค่ปลื้มหรือว่าพี่เขาคือมันโดนกันมากกว่าแปดคนอะทุกคน คือแบบอันเนี้ยคือแบบร้านนั้นอะตั้งใจทำจริงๆ คือปลื้มมาบอกก่อนว่าปลื้มมาเนี้ยปลื้มซื้อบัตรมานะคะปลื้มกดเองไม่ได้ เพราะว่าปลื้มพยายามกดเองแล้วปลื้มได้คิวที่ร้านเก้า เออ ซึ่งคนขายอ่ะมันฉลาดแล้วก็เอาสามสองสามสามมาขายอย่างเงี้ย แล้วก็สามสี่สามห้าขายอย่างเงี้ย แล้วมันก็วนขายไปขายมา แล้วทุกคนพยายามที่จะสแกนบัตรเนี้ยเข้าที่นั่งนั้น แต่มันก็สแกนไม่ได้ หมดคำจะพูด